วันนี้มากัน ที่จังหวัดอ่างทองอีกครั้งนะฮะ ที่อำเภอแสวงหานะครับผมชื่อวัดหมื่นเกลานะครับผม ซึ่งอำเภอแสวงหานี่ก็ เป็นอ่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านบางระจันอันนี้ครับผมถึงแล้วครับวัดหมื่นเกลา
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ครับผมถึงแล้วนะฮะวัดหมื่นเกลานะครับผม ครับผมและนี่ก็คือเจ้าพ่อขุนหมื่นเกลานะครับหรือหมื่นเกลานะฮะครับผมและนี่ก็คือประวัติของท่านหมื่นเกลานะฮะ แต่เดิมท่านคือ เป็นชาวกรุงศรีอยุธยานะฮะก็เป็นทหารนะครับผม อยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับผม คือท่านเป็นนักรบที่เก่งกาจนะครับผม แล้วก็มีหลวงบุรีรักษ์นะครับผมยืนอยู่คู่กันทั้งคู่นะฮะ ก็ได้รับมอบหมายดูแลพื้นที่อำเภอแสวงหาครับผม ก็ท่านทั้งสองก็เป็นข้าราชการใน สมัยกรุงศรีอยุธยาทั้งคู่นะครับ ครับผมและบริเวณนี้ก็คือศาลของศาลปู่ปิ่นนะฮะซึ่ง เป็นบรรพบุรุษของชาวศรีบัวทองนะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่เคารพบูชาของ ชาวบ้านศรีบัวทองเป็นอย่างมากนะครับ สังเกตจากรถที่วิ่งผ่านไปมานะจะบีบแตร แสดงความเคารพตลอดนะครับผมครับผมและนี่ก็คือเป็นอนุสรณ์สถานของ นักรบชาวบ้าน ศรีบัวทองนะฮะที่ได้ไปเข้าร่วมกับ ชาวบ้านบางระจันนะฮะที่ช่วยกันสู้รบพม่านะฮะก็คือ ชาวบ้านจากหมู่บ้านศรีบัวทองนี่นะฮะก็ รวบรวมกำลังกันแล้วก็ เข้าไปสมทบกับค่ายบางระจันนะฮะ เพื่อทำการต่อสู้พม่านะครับผม ครับผมแล้วก็จาก ศาลวีรชนชาวบ้านศรีบัวทองนะก็ จะไปทางวัดศรีบัวทองนะครับผมซึ่ง อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะครับผม
มานี่แหละมาที่โบสถ์นี่มาเดินแล้ว
ครับและนี่ก็คือซากโบสถ์เก่าของวัดศรีบัวทองนะฮะ ซึ่งเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายนะครับผม มีความน่าสนใจยังไงเดี๋ยวลองไปเดินดูกันนะครับ ครับลักษณะก็เป็นโบสถ์ อิฐนะฮะ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับผม
อิฐใหม่ อิฐเนี้ยที่เขามาซ่อม แต่โน่นแหละของเดิม
อ๋อ
ฐานโน่นแหละฐานเดิม และกำแพงกำแพงเดิม
อ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้อันเนี้ยเราหาอิฐมาทำบันไดใหม่
กำแพง อ๋อครับผม
แต่ของของข้าวโน่นน่ะโน่นน่ะของเก้า
และนี่ก็คือลักษณะอิฐเก่านะฮะของ พระอุโบสถนะฮะอิฐดั้งเดิมนะครับผม ที่อยู่ด้านในนะฮะ ครับผมนี่ก็เป็นลักษณะของใบเสมา ขนาดเล็กนะฮะมีความเก่าแก่ก็น่าจะเป็นใบเสมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับผมอันนี้ ครับผมนี่ก็ เป็นด้านในของ พระอุโบสถเก่านะฮะซึ่งก็มีเป็นพระพุทธรูปเก่าหลวงพ่อศิลาแดงนะครับผมแล้วก็มีรูปปั้นพระอาจารย์ธรรมโชตินะฮะที่ หลวงพ่อนะฮะท่าน บอกว่าพระอาจารย์ธรรมโชติก่อนที่ไปบ้านบางระจันก็ได้แวะ พักที่นี่นะฮะ ที่วัดศรีบัวทองแห่งนี้นะฮะก่อนที่จะเดินทางไป เป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านบางระจันนะครับผมคาดว่าพระอุโบสถหลังนี้นะครับก็น่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีลงอักขระเลขยันต์หรือว่าพิธีสำคัญทางศาสนาต่างๆนะฮะ ในช่วงที่มีการสงครามกับ พม่านะครับผมก่อนที่จะออกไป รวบรวมกำลังต่อสู้พม่ากันที่ค่ายบางระจันนะฮะ ครับผมแล้วก็มาอีกจุดหนึ่งนะฮะที่ เป็น หนึ่งในวีรชนของชาวบ้านบางระจันนะตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ของปู่ดอกกับปู่ทองแก้วนะฮะหรือว่านายดอกและนายทองแก้วนั่นเองนะครับผม เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำของค่ายบางระจันนะครับผมในการสู้รบกับพม่านะฮะ ซึ่งทั้งสองก็ รวบรวมชาวบ้านจากวิเศษชัยชาญเนี่ยครับผมไป รวมตัวกันที่ค่ายบางระจันเพื่อสู้ศึกกับพม่านะครับผม ครับผมซึ่งท่านทั้งสองนี่ก็มีส่วนสำคัญนะฮะในการ นำทัพสู้กับพม่า ทั้งเจ็ดครั้งนะฮะก่อนที่ ค่ายบางระจันจะแตกผมและจากวีรกรรมความกล้าหาญของท่านนะฮะจน ที่ท่านได้ต่อสู้กับพม่าจนเสียชีวิตในที่รบนะครับผม ก็เลยมีอนุสาวรีย์ของท่านอยู่ที่วิเศษชัยชาญนะฮะซึ่งท่านไปจากวิเศษชัยชาญนะฮะ นำชาวบ้านไปรวมกับชาวบ้านบางระจันนั่นเองนะครับ ครับถึงแม้บรรดาผู้กล้าทั้งหลายนะฮะที่ร่วมกันต่อสู้กับทหารพม่าฮะ ก็ยังไม่อาจต้านทานกองทัพพม่าได้นะฮะ ในที่สุดก็ต้องเสียค่ายบางระจันพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ฮะก็ปิดตำนานนักสู้ของชาวบ้านบางระจันไปโดยสิ้นเชิงนะครับผมผมและหลังจากที่ค่ายบางระจันหรือว่าชาวบ้านบางระจันนั้น แตกพ่ายไปนะฮะ อีกเจ็ดเดือนต่อมานะฮะกรุงศรีอยุธยาก็ถึงการล่มสลายนะฮะเมื่อกองทัพพม่าสามารถ เข้าบุกยึดกรุงศรีอยุธยาได้นะฮะ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสิบ นะฮะปิดฉากราชธานีที่มีอายุ ยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีลงไปนะครับผม ครับสำหรับกรุงศรีอยุธยาถึงแม้จะล่มสลายไปแล้วแต่ปัจจุบันก็ยังมีนักท่องเที่ยวที่นิยมจะมาท่องเที่ยวในสถานที่แห่งนี้อยู่นะซึ่งอย่างวันนี้ที่นักท่องเที่ยวเยอะเลยทีเดียวนะครับ